คุณคือคนแบบไหนวะ ถ้าคุณกู้เงินคนอื่นแล้วคุณไม่คืนอะได้เงินก้อนหนึ่งจะไปลงทุนต่อ แล้วแต่ยังติดค้างเงินแล้วเขาล่ะ คนที่แบบกู้แล้วไม่คืนอะคุณคือคนแบบไหนวะ คนที่ให้เงินคุณอะ ตอนที่คุณขอเงินอะเขาคือคนดี แต่พอคนนี้ตามเงินเขาคือคนชั่ว คนปล่อยกู้เงินนะ คุณมีแต่เสียกับเสีย ถ้าคุณไม่ให้คุณก็เป็นเพื่อนที่ไม่ดี แต่ตอนที่คุณให้เงินไป คุณขอทวงคืน คุณก็เป็นคนที่ไม่ดี ยังไงคุณก็เป็นคนที่ไม่ดีอยู่แล้ว มีแต่เสียกับเสีย ไหนๆก็เสียเสียละอย่าเสียเงินเลยดีกว่า
แล้วถ้าเขาคิดว่าเขาเอาไปลงทุนเพื่อต่อยอดอะ
ใช้หนี้ก่อนใช้หนี้ก่อน ถ้าเขาคิดอย่างเงี้ยเขาไม่มีจรรยาบรรณเฮ้ย you กู้เงินจากคนอื่นอะ วันที่ you มีเงินคืนเขา you ยังเลือกที่ไม่คืนอะ you คือคนแบบไหนวะ ความคิดอย่างเงี้ยเป็นความคิดที่แย่มากเลยว่ะพี่เป็นความคิดที่แย่มากทำให้ผมโกรธมากเลย ขอเงินเขา ตอนวันขอนะโอ้ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย และเขาใจดีที่จะให้คุณอะวันที่คุณมีเงินคืนครับคุณไม่คืนเนี่ยนะ มีเงิน สิ่งแรกที่ต้องทำคืนหนี้